ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนหาเงินง่ายแล้วได้มาบ่อย ฉันได้รับเงินทุกสกุลเงินตลอดเวลา ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันดั่งสายน้ำ ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่เล็กจนโต ที่ทำให้ฉันมีเงินมากมายเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ขอบคุณเงินที่ผลิดอกออกผลให้ฉันตลอดเวลา ขอบคุณเงินที่มาสร้างสิ่งดีๆให้กับฉัน ขอบคุณเงินที่ผลิดอกออกผลให้ฉันทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ขอบคุณเงินที่เป็นทาสที่ซื่อสัตย์ของฉัน ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินที่เพิ่มในทุกๆบัญชี ขอบคุณเงินมากมายที่เข้ามาหาฉันดั่งสายฝน ฉันได้รับเงินทุกสกุลเงินตลอดเวลา เงินเข้าไปบัญชีของฉันในทุกๆวัน ทั้งยามหลับยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันรักเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน เงินผลิดอกออกผลให้ฉันตลอดเวลา ฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ เงินเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย ฉันหาเงินง่าย ฉันเป็นคนหาเงินเก่ง ฉันทำอะไรก็ได้รับเงินทองง่ายดายตลอดเวลา เงินรับใช้ฉันด้วยความเต็มใจ เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันได้รับความมั่งคั่งทุกอนูเซลล์